หนึ่ง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวนะครับจาก ATFX ครับประจำวันที่ สิบแปด นะครับวันนี้วันศุกร์แล้วนะวันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับ เรามาเริ่มกันด้วยสภาวะตลาดนะครับในช่วงเช้านี้นะครับค่าเงินที่แข็งค่าที่สุดก็น่าจะเป็นนิวซีแลนด์ดอลลาร์นะครับแล้วก็ค่าเงินที่ อ่อนค่าที่สุดนะครับก็จะเป็น Japan Yen นั่นเองนะครับเรามาดูแถบด้านขวามือนะครับด้านขวามือก็จะเป็นแถบแดงทั้งสามแถบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น crude oil นะครับ Gold นะครับแล้วก็ Bitcoin นะครับมีการปรับตัวลดลงมาค่อนข้างเยอะนะครับน้ำมันเนี่ยสังเกตมาตลอดสัปดาห์ครับพยายามที่จะขึ้นไปทำ high นะที่เกินกว่า ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ยพยายามจะขึ้นไปทำ high ที่มันเกินกว่า เก้าสิบสี่ เหรียญนะครับดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับแต่ว่าก็ถูก นะแรงเทขายนะครับปรับตัวลดลงมานะครับตอนนี้อยู่ที่ แปดสิบเก้าจุดสี่ศูนย์ ครับทองคำเห็นว่าเช้านี้เนี่ยปรับลดลงมา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับแต่ว่าเมื่อวานกับตลอดทั้งสัปดาห์นะครับทองคำนะครับทะยานขึ้นมานะครับค่อนข้างสูงนะแล้วก็ไปปิดไฮที่ หนึ่งพันเก้าร้อยกับห้า นั่นเองนะครับแต่ว่า Bitcoin ครับนะ Bitcoin ก็ร่วงลงมาครับจาก สี่หมื่นสี่พัน นะครับตอนนี้เหลือ สี่หมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบแปด นะครับเพราะนั้นตัวที่นะถึงแม้ว่าจะแดงเหมือนกันนะครับตัวที่ยังเอ่อ high performance หรือว่ายังทะยานขึ้นไปได้อยู่คือทองคำนั่นเองนะครับยังขึ้นไปหลัก แตะ หนึ่งพันเก้าร้อย ได้นะถึงแม้ว่าตอนนี้จะลดลงมาแล้วก็ตามนะครับแต่แรงฝั่งขาขึ้นนะครับยังร้อนแรงอยู่นะครับ ข่าวนะครับส่วนข่าวในตารางนะครับเมื่อวานนะครับก็มีประกาศเพิ่มเติมนะในเรื่องของ อ่า unemployment claim นะครับประกาศผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนั่นเองนะครับ ก็มีเพิ่มขึ้นนะครับจากที่คาดการไว้ว่า สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ตำแหน่งนะครับก็ เพิ่มขึ้นนะเป็น สองแสนสี่หมื่น อ่า สองแสนสี่หมื่นแปดพัน รายนะครับนะไม่ใช่ตำแหน่งนะเป็นเป็นรายนะครับเป็นรายบุคคลเลยนะครับนะ ตรงนี้นะครับแล้ววันนี้นะครับก็จะเป็นวันแห่งการประกาศนะ retail sale นะครับ retail sale หรือว่ายอดค้าปลีกนะครับเริ่มด้วยตอนบ่ายสองนะครับจะเป็นของ คู่สกุลเงินปอนด์นั่นเองนะครับ แล้วก็มีตอนบ่ายสองสี่สิบห้านะครับเป็น Final ซี พี ไอ นะครับของฝรั่งเศสนะเป็นเป็นเอ่อ ตัววัดนะตัววัดตัวเงินเฟ้อนะครับของฝรั่งเศสนะเป็น Final ซี พี ไอ นะครับคาดว่าน่าจะเท่าเดิมนะครับแล้วก็ยาวลงไปถึงตอนสองทุ่มครึ่งนะครับเป็น Core Retail Sale นะครับกับ Retail Sale นะครับของฝั่งแคนาดานั่นเองนะครับวันนี้เนี่ย ข่าวที่เกี่ยวกับดอลลาร์นะครับน่าจะมีแค่ตอน สี่ทุ่มนะครับเป็น existing home sale นะครับหรือยอดขายบ้านนั่นเองนะครับยอดขายบ้านซึ่งคาดว่าน่าจะลดลงนะครับแล้วก็เป็นการประชุมนะครับ จี ยี่สิบ นะวันที่สองแล้วนะครับก็ก็คือจะใช้เวลาทั้งวันนั่นเองนะครับ ส่วนตอนสี่ทุ่มสี่สิบห้านะครับแล้วก็ห้าทุ่มแล้วก็ตีหนึ่งครึ่งนะครับจะเป็นการออกมาพูดนะครับของ เอฟ โอ เอ็ม ซี Member นะครับทั้งสามท่านนะครับผมแล้วก็ไม่มีแล้วนะครับก็ยาวไปอีกทีนึงก็คือวันจันทร์เลยนะครับทีนี้ข่าวที่จะมานำเสนอในวันนี้นะครับมาจาก Bank of Thailand Scholarship Student นะครับ บอกว่าญี่ปุ่นนะครับกำลังประสบปัญหานะครับขาดดุลการค้าครั้งใหญ่นะครับใหญ่สุดในรอบแปดปีเลยนะครับเพราะว่านะครับการนำเข้านะครับของญี่ปุ่นนะครับเพิ่มขึ้นสูงถึง สามสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วนะครับเมื่อเทียบกับการส่งออกนะครับมันมีส่วนต่างอยู่ถึง เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะ รวมๆนะครับคิดเป็นคิดเป็นมูลค่าของเงินเยนนะครับ สองจุดหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ล้านล้านเยนนะครับเยอะมากๆนะครับแล้วก็สูงกว่าค่ามัธยฐานก่อนหน้าด้วยนะครับเขาถึงบอกว่าเป็นการขาดดุลครั้งใหญ่ในใหญ่สุดเลยในรอบแปดปีสาเหตุหลักๆเลยก็คือปัญหาในเรื่องของค่า น้ำมันนะครับปัญหาในเรื่องของ พลังงานนะครับนะที่มีราคาสูงขึ้นนะก็เลยทำให้การนำเข้านะครับมันมีราคาสูงขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ อ่ะตรงนี้นะครับ สำหรับตัวของ ตัวของญี่ปุ่นนะครับนี่ก็ประสบปัญหานะต่อมาครับเป็นในเรื่องของน้ำมันนะครับน้ำมันก็ประสบปัญหาเหมือนกันนะครับ ประสบปัญหาเหมือนกันก็คือน้ำมันตอนนี้นะครับมีการปรับตัวลดลงนะครับเนื่องจากว่าน่าจะปรับตัวลดลงจาก ปัจจัยความคืบหน้าของการเจรจา นะครับ ระหว่าง ระหว่างตัว พี ไฟว์ plus วัน นะครับกับตัวอิหร่านนะในเรื่องของข้อตกลงในเรื่องของนิวเคลียร์นะครับแล้วในข่าวนี้ครับ เขาคาดกันนะครับว่า ถ้าหากว่านะครับการประชุมนี้นะครับยืดเยื้อไปเรื่อยๆแต่ว่ามีความคลี่คลายไปเรื่อยๆนะครับถึงแม้ว่าจะยังไม่มีข้อตกลงก็ตามนะครับเขาคาดว่าน่าจะมีปริมาณของน้ำมันนะครับที่เข้ามาสู่ตลาดนะภายในสิ้นปีนี้นะครับอย่างน้อยๆเนี่ย เก้าแสน บาร์เรลต่อวันนะครับแล้วก็ตัวของตลาดเอเชียครับกระตือรือร้นมากที่จะ ที่จะซื้อน้ำมันจาก อิหร่านนะครับซึ่ง ผู้ที่อยู่ฝั่งเอเชียครับแล้วก็เป็นผู้ซื้อน้ำมันรายใหญ่เลยของอิหร่านก็คือเกาหลีใต้นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวอัปเดตจากทางฝั่งของน้ำมันครับเดี๋ยวส่วนข่าวอื่นๆนะครับเดี๋ยวส่งต่อให้กับคุณมิ้วเลยนะครับ
ขอบคุณคุณหนุ่มนะคะ ก็มิวก็จะมีข่าวเรื่องเกี่ยวกับรัสเซียยูเครนนะคะ ก็จริงๆก็อ่านติดต่อกันมาหลายวันนะคะ ถ้าใครจำได้คือเมื่อวานเนี่ยคุณโจไบเดนนะคะเขาก็ออกมาให้ข่าวนะคะ บอกว่า probability of a Ukraine invasion is very high นะคะ หรือแบบว่าโอกาสที่รัสเซียจะบุกยูเครนมีความเป็นไปได้สูงมากนะคะ ก็เรียกว่าตลาดก็ตกใจทันทีนะคะ เมื่อวานเนี่ยทองก็ดีดเลยนะคะ ถ้าใครดูทองนะคะ เมื่อวานก็ดีดขึ้นมานะคะ แล้วก็พุ่งแตะ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีข่าวอีกบอกว่ารัสเซียที่บอกว่าถอนทัพเนี่ยไม่ไม่ได้ถอนจริงๆ เมื่อวานมิวก็บอกว่าเขามีการเพิ่มเข้าไปประมาณ เจ็ดพัน นายใช่ไหมคะ แล้วก็วันนี้ก็มีภาพนะคะ มีข่าวนะคะบอกว่าภาพถ่ายจากดาวเทียมของบริษัทแม็กซ่าเนี่ยคือเป็นบริษัทเทคโนโลยีจากสหรัฐนะก็บอกว่ากองทัพรัสเซียเนี่ยได้เคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์บางส่วนออกจากชายแดนยูเครนแล้วแต่นะคะแต่คือคือเคลื่อนออกไปจริงนะแต่นะคะก็มีการส่งอาวุธเข้ามาใหม่นะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐรายหนึ่งบอกว่ารัสเซียเนี่ยเพิ่มกำลังทหารนะคะเข้ามาที่ยูเครนมากถึง เจ็ดพัน นายนะคะซึ่งก่อนหน้านี้มีอยู่แล้วประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น นายนั่นเองนะคะแต่ว่าข่าวภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยเขาไม่มีให้ดูนะคะมิวก็เลยไปหาดูนะคะก็ถ้าใครอยากดูซอสก็ไปดูตรง บี บี ซี ก็ได้นะคะมิวก็เอารูปมาเปรียบเทียบให้ดูรูปฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นรูปกองทัพรัสเซียนะคะอัปเดตเมื่อวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะคะส่วนรูปฝั่งขวาเนี่ยอัปเดตวันที่สิบเจ็ดนะคะมิวก็วงเขียวๆไว้ให้ ถ้าสมมุติเป็นสีแดงเนี่ยสีแดงวงใหญ่ๆเนี่ยจะเป็น station unit ที่เขาประจำการอยู่ประจำอยู่แล้วนะคะก็จะสังเกตนะคะว่าก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะแต่ว่าไอ้สีสีสีน้ำสีน้ำเงิน ดำๆนะคะสามเหลี่ยมเนี่ยจะเป็นทหารที่เขาไปซ้อมรบในเบลารุสนะคะก็สังเกตว่ามีการเพิ่มหน่วยตรงนี้เข้ามานะเมื่อวันที่สิบเอ็ดไม่มีนะคะวันที่สิบเจ็ดเพิ่มเข้ามานะคะส่วนสีน้ำเงินนะคะก็เป็นทหารที่มาใหม่นะสีน้ำเงินเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะคะประจำเขตชายแดนรัสเซียนะที่มิววงมานะคะก็เนี่ยเสริมทหารจริงนะคะจริงๆนะเนี่ยเพิ่มเข้ามาแถบไครเมียเนี่ยก็เพิ่มขึ้นด้วยนะคะเราจะเห็นว่าสีน้ำเงิน สีน้ำเงินที่เป็นจุดสามสี่เหลี่ยมเนี่ยค่อนข้างเยอะขึ้นนะคะแถบไครเมียนะคะก็คือแถบชายแดนเขาเนี่ยเขาเพิ่มกำลังจริงๆนะคะก็อันนี้ก็เริ่มน่ากลัวแล้วนะถ้าใครอยากอ่านละเอียดนะลองไปดู บี บี ซี นะคะก็นั่นเลยค่ะนอกจากการเพิ่มกำลังทหารแล้วนะคะก็ กระทรวง รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียนะคะก็ออกมาขับไล่รองเอกอัครราช รองเอกอัครราชทูตของสหรัฐนะคะหรือว่า ท่านท่านทูตแต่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 เป็นท่านรองนะคะออกออกไล่ออกมาขับไล่ออกจากกรุงมอสโกนะคะก็เรียกว่าไม่รู้ไล่ทำไมนะเพราะว่าเขาก็ไม่ให้เหตุผลนะคะก็เพิ่มความตึงเครียดให้กับสถานการณ์เข้าไปอีกนะอันนี้เริ่มมีแนวโน้มแล้วนะคะว่าไม่แน่ใจว่ารัสเซียเขาจะทำอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะทีเนี้ยทางฝั่งนาโต้เขาก็ออกมาขู่นะก็บอกว่า เขาอาจจะมีการลงโทษขั้นรุนแรงถ้ารัสเซียเนี่ยบุกยูเครนจริงๆนะคะทีนี้เขาก็มีการประเมินกันนะคะก็ สำนักข่าวรอยเตอร์เขาก็ประเมินว่านาโต้เนี่ยถ้าจะสามารถทำได้นะน่าจะ ลงโทษรัสเซียถ้ารัสเซียบุกยูเครนนะคะอาจจะ มีการออกมาตรการคว่ำบาตรภาคธนาคารของรัสเซียจากการเข้าถึงสกุลเงินดอลลาร์นะคะแล้วก็อาจจะอายัด สินทรัพย์ที่อยู่ในสกุลเงินดอลลาร์หรือหนี้สินที่ธนาคารรัสเซียถือครองอยู่ใน อยู่ในต่างประเทศนั่นเองนะคะแต่ว่าทางรัสเซียนะเขาก็ออกมาสวนกลับนะกระทรวง รัฐมนตรีกระทรวงการคลังเขาก็บอกว่าเขาไม่กลัวหรอกก็แต่จริงๆแล้วการทำอย่างเงี้ยก็ไม่น่ายินดีเท่าไหร่แต่ก็จะนำไปสู่ความไม่แน่นอนมากขึ้นนะคะแต่ว่ารัสเซียนะเขาก็บอกว่ารับประกันได้ว่าการฝากเงินกับธนาคารแล้วก็ทำธุรกรรมทั้งหมดรวมถึงสกุลเงินต่างประเทศเนี่ยมีความปลอดภัยแน่นอนนะคะเพราะว่าตอนนี้เขาก็มีเงินตราต่างประเทศเนี่ยเป็นทุนสำรองอยู่สูงถึงที่ หกจุดสามห้า แสนล้านดอลลาร์นะคะแล้วเขาก็บอกว่า ก็ถ้ามีการคว่ำบาตรเนี่ยเขาก็บอกว่าตรงนี้ก็น่าจะไม่กระทบเท่าไหร่ อันนี้ไม่ไม่แน่ใจนะว่ากระทบจริงหรือเปล่านะ แต่ว่าเขาบอกว่า เขาเหมือนเขาไม่กลัว ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะบุกจริงๆหรือเปล่านะ ก็ขู่อย่างนี้ก็ไม่กลัวนะคะ โดยรวมเนี่ยสถานการณ์เนี่ยก็ยัง มีความไม่แน่นอนอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ บิตคอยน์ก็ลงไปแล้วนะ รูปไหน อ่า บิตคอยน์ก็แตะ แตะที่ประมาณ สี่หมื่น ดอลนะคะ แล้วก็ทองคำนะคะ ทองก็ดีดไปแล้วนะคะ ทองก็ดีดไปแล้วเนื่องจากความไม่แน่นอน ไม่ว่าจะเรื่องเงินเฟ้อที่ดูแล้วควบคุมไม่ได้ แถมยังจะมีความไม่แน่นอนว่าจะเกิดสงครามหรือเปล่าด้วยนะคะ ก็เป็นปัจจัยบวกกับทองทั้งนั้นเลยนะคะ ได้ร่วมข่าวรัสเซียยังประมาณนี้อยู่นะคะ มิวไม่แน่ใจว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะทำอะไรหรือเปล่า เพราะว่าตลาดปิดนะ วันจันทร์เนี่ยเราอาจจะต้องมาติดตามข่าวกันอีกทีนะคะ แล้วก็ข่าวสุดท้ายนะคะ ที่มิวเอามาเล่าให้ฟังวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับของอเมริกานะคะ วุฒิสภาของอเมริกาเนี่ยเขาก็ได้ผ่านร่างกฎหมายงบประมาณชั่วคราวนะคะ ก็ทำให้หน่วยงานรัฐ ของอเมริกาเนี่ยมีงบประมาณใช้ไปถึงวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ ซึ่งถ้าร่างเนี่ยไม่ผ่านก็อาจจะทำให้ government shutdown ได้นะ เพราะว่าไม่มีเงินใช้จ่ายนะคะ แล้วก็เขาก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าใกล้จะเกิดการเลือกตั้งกลางเทอมของทางไบเดนแล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ช่วงนี้ก็อย่างที่ข่าวก่อนหน้านะคะ ก็รัสเซียยูเครนนะคะ อเมริกาเขาก็เลยต้องพยายามทำให้ในภายในประเทศเนี่ยสงบก่อนนะคะ แล้วก็ออกมาจัดการปัญหานะคะ สำหรับการสรุปข่าวรอบโลกจากโบรกเกอร์ ATFX วันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ เจอกันใหม่วันจันทร์นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ